วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวมะยงชิดค่ะ ช่วงนี้มะยงชิดเยอะนะคะ เราเลือกมะยงชิดที่สุก เนื้อเหลืองนะคะ จะหวานฉ่ำ มีอมเปรี้ยวนิดหน่อย เอามะยงชิดมาปอกเปลือกออกนะคะ เสร็จแล้วเรามาคว้านเอาแต่เนื้อค่ะ เอาเมล็ดออก คว้านให้ครบทุกลูกเลยนะคะ คว้านเมล็ดออกเสร็จแล้วเราก็ผ่าเนื้อให้ขาดจากกัน เพื่อที่เราจะได้ใส่ข้าวเหนียวลงไปตรงกลางค่ะ ทำเหมือนกันให้ครบทุกลูกนะคะ เรามาเอาข้าวเหนียวมูนใส่ตรงกลางนะคะ ใส่ให้เต็ม ซุยๆข้าวเหนียวหน่อยนะคะ ให้ข้าวเหนียวไม่เป็นก้อน เอาใส่ให้ครบทุกลูกเลยค่ะ ขนมหวานทำแบบนี้สวยงาม สามารถรับรองแขกได้ ทานเองก็อร่อยถูกใจค่ะ ใส่ข้าวเหนียวครบทุกลูกแล้วเราก็มาราดน้ำกะทิลงบนข้าวเหนียวนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย เอาให้หวานชุ่มฉ่ำค่ะ แล้วก็โรยด้วยถั่วทอง จะคล้ายข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวขนุน แต่อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะยงชิด ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ สามารถรับรองแขกได้หอมมะยงชิดและหวานมันจากข้าวเหนียว อร่อยเลยค่ะ